แม่ทัพภาคที่ 2 ตั้งคำถามไม่เคารพเพลงสรรเสริญถือว่าอกตัญญูหรือไม่ ในวันที่ 16 กันยายนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในเวทีบรรยายหัวข้อ เรื่องจากแม่ทัพกุ้ง จากแนวหน้าสู่แนวหลัง สร้างพลังแห่งความสามัคคี มีผู้ถามคำถามต่อพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ว่าจากเดิมที่ไม่เคยเสียดินแดนเลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แต่สุดท้ายก็เสีย 4.6 ตารางกิโลเมตรในยุคยุคหนึ่ง ขณะเดียวกันยังมีคนพูดด้วยว่าแผ่นดินเราจะต้องแบ่งกัน เลยคิดมาตลอดว่าทำไมประเทศไทยเราเป็นแบบนี้ ทั้งนี้พลโทบุญสินได้ตอบคำถามตอนหนึ่งถึงการเสียดินแดนว่าสำหรับแผ่นดินที่อยู่ตอนนี้อยู่มานานแล้วไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น ถึงได้มีการบุกรุกดินแดนเข้ามา แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ยุคอื่นแม่ทัพบุญสินไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะพวกเราไม่ได้มีส่วนร่วมในจุดนั้น และไม่ทราบว่าสภาพแวดล้อมเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆ ยุคนี้ยอมไม่ได้ และจะทวงคืนอีก ถ้ามีโอกาส ที่ผ่านมา 4 วัน 5 คืนทำแล้วยอมสละชีวิตน้องๆ ทหาร 15 นาย 15 ชีวิต ที่พวกเราได้เห็นถึงความกล้าหาญและเอาภูมะเขือคืนมา เอาช่องอานม้าคืนมา ปิดปราสาทตาเมือนธม นี่คือทหารมีเอาไว้ทำไม และแผ่นดินกูอยู่มานานแล้ว ถึงเวลากูก็ต้องเอาคืน ขณะเดียวกันผู้ถามคนเดิมยังได้ถามเช่นเดียวกันอีกด้วยว่า ขณะนี้ในที่สาธารณะพบคนเคารพธงชาติน้อยลง ทั้งที่แต่ก่อนหน้านี้ในที่สาธารณะทุกคนจะต้องหยุดเคารพธงชาติกันหมด จึงอยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวตอบว่า เรื่องนี้คงต้องย้อนกลับไปที่ตนเองเคยพูดก่อนหน้านี้ว่า ให้ทุกคนมีเหตุมีผลมีสติในการรับฟังในการเสพสื่อ พวกเธอจะต้องคิดให้ดีใช้สติ อย่าให้ใครชักจูงโดยง่าย ชักจูงโดยง่ายมันก็เหมือนที่พวกเขาได้พูดเมื่อครู่ เพลงชาติของตัวเองแท้ๆ อายที่จะหยุดยืน อายที่จะร้องออกมา เพลงสรรเสริญไม่ยืนเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งที่ท่านเอาเลือดเอาเนื้อและแผ่นดินมาให้ปู่ย่าตายายเราอยู่ และพวกเราก็ได้อยู่ อกตัญญูหรือเปล่า สถาบันครอบครัว พ่อแม่บางคนไม่ไหว้ด้วยซ้ำ เพราะบรรพบุรุษทั้งนั้นถึงได้มีวันนี้สำนึกในบุญคุณ ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว สังคมไทยสำนึกในบุญคุณแผ่นดิน ในบุญคุณบรรพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ในอดีต นักรบในอดีต ลุงป้าน้าอาทั้งหลายที่เพียรอุตส่าห์พาแผ่นดิน ให้เราอยู่เหลือเพียงเท่านี้ ต่อไปนี้พวกเราก็ต้องตระหนัก สำหรับเรื่องคลั่งชาตินั้นต้องยืนยันว่าทหารทุกคนคลั่งชาติ รวมถึงตนเองที่เป็นแม่ทัพด้วย เพราะถ้าเราไม่คลั่งชาติคงไม่กล้าที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงคงไม่ถือปอปลาเข้าไปสู่แนวหน้า ผมอยากได้คนคลั่งชาติมาเป็นทหารกับแม่ทัพบุญสิน ที่อื่นไม่ต้องการไม่เป็นไร ขอให้มาอยู่กับแม่ทัพภาคที่ 2 เพราะพวกท่านคืออนาคตของคนไทยทั้งแผ่นดิน